สวัสดีครับ ผมณัฐพงศ์ เกษมจิตมั่น ปัจจุบันเป็นผู้ดูแลทีมนมัสการของคริสตจักรกิจการของพระคริสต์สถานนมัสการสุขุมวิทครับ ตอนเด็กๆก็เป็นเด็กที่ขี้อายครับ แล้วก็ขี้กลัวด้วย เป็นเด็กที่เรียนหนังสือไม่เก่งเลยนะครับ แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูดคุยกับคน โดยเฉพาะเป็นการพูดคุยต่อหน้าคนเยอะๆ ก็จะไม่กล้าเลยครับ ผมได้มีโอกาสได้มารู้จัก พระเจ้าในปี 2009 พร้อมกับคุณเปิ้ลนะครับ มารับเชื่อพร้อมกัน และก็หลังจากนั้น 2 ปีครับ ก็ได้มีโอกาสได้เข้าสู่พิธีสมรสศักดิ์สิทธิ์ร่วมกันครับ เมื่อรู้จักกับพระเจ้าครับ ก็ได้มีโอกาสมีส่วนในการรับใช้เลย โดยที่พี่เลี้ยงได้มีโอกาสได้หนุนใจในการที่จะมาช่วยขนของยกของ ตอนนั้นยังไม่เข้าใจครับว่างานรับใช้คืออะไร และเราทำไปเพื่ออะไร เพียงแต่เห็นว่าพี่เลี้ยงก็รับใช้พระเจ้าอยู่ เราจึงอยากจะรับใช้พระเจ้าตามแบบที่พี่เลี้ยงได้ทำครับ ผมมีประสบการณ์กับพระเจ้าครั้งแรกในคำอธิษฐานในตอนที่คุณพ่อป่วยครับ ตอนนั้นคุณพ่อช็อกเข้าโรงพยาบาล คุณหมอตรวจแล้วพบว่ามีน้ำตาลในเลือด 500 กว่า ซึ่งเป็นค่าที่อันตรายมาก แล้วคุณหมอก็ให้ทำการเซ็นเพื่อจะเข้ารับการรักษา ในขณะที่ผมกำลังรออยู่ในห้อง ICU ในขณะนั้นผ่านไปประมาณไม่ถึงชั่วโมงครับ ผมได้อธิษฐานกับพระเจ้า ถ้าพระเจ้าอยู่ที่นี่ ขอพระเจ้าสำแดง ขอพระเจ้าทรงดูแล ขอพระเจ้ารักษา ทำยังไงก็ได้ให้คุณพ่อหายป่วย เพราะว่าตอนนั้นผมเป็นผู้เชื่อใหม่ ผมไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไง ขอบคุณพระเจ้าครับ หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงคุณหมอมาตรวจอาการคุณพ่ออีกหนึ่งครั้ง จากค่าน้ำตาลที่ประมาณ 500 กว่า คุณหมอมาตรวจปุ๊บ เหลือเพียงแค่ 110 ซึ่งเป็นค่าที่ปกติสามารถกลับบ้านได้ คุณหมอจึงหันมาถามผมว่าได้มีใครมาทำอะไรหรือเปล่า ผมบอกว่าไม่มีใครทำอะไรเลยครับ แต่ผมรู้อยู่ในใจว่านี่คือสิ่งที่พระเจ้าตอบผม หลังจากนั้นคุณพ่อก็ได้กลับบ้านเป็นปกติครับ อีกเรื่องที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานของผมอย่างชัดเจนมากคือเมื่อแต่งงานผมอยากมีลูกครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงครับ คุณหมอบอกว่าคุณเปิ้ลเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะมีบุตรยาก เนื่องจากมีประจำเดือนมา 2-3 ครั้งต่อเดือน ซึ่งถ้าหากเราจะมีลูกเนี่ยจะต้องเข้ามาพบคุณหมอ จะต้องทำการวางแผนอย่างดี แต่ผมไม่ได้มีวางแผนอะไรเลยครับ มีเพียงแค่คำอธิษฐานอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า คุณเปิ้ลจึงให้โอกาสผมเพียงแค่1ครั้งเท่านั้นครับ ในการที่จะสามารถที่จะมีลูกได้ ก็ขอบคุณพระเจ้า เพียงแค่เราอธิษฐาน เพียงโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียว ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ให้เราได้มีลูกคนแรกคือน้องเปาเปาครับ คุณหมอยังบอกเลยว่าคุณโชคดีมากเลยนะ ที่ทุกอย่างเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะเหมาะสม ผมบอกคุณหมอไปว่าผมไม่ได้โชคดีครับคุณหมอ ผมเชื่อพระเจ้า ผมเชื่อว่านี่คือการอวยพรจากพระเจ้าครับ เมื่อผมมารู้จักกับพระเจ้าเมื่อผมรับเชื่อผมมีโอกาสได้เข้าสู่ทีมนมัสการในปี 2010 ครับ และหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าเรื่อยมาในปี 2012 ผมมีโอกาสได้ดูแลน้องๆในกลุ่มอนุชนเราได้มีโอกาสได้เปิดรอบนมัสการของคริสตจักรของอนุชนเป็นของตัวเองในขณะนั้นเกิดผลมากเลยนะครับเพราะว่ามีน้องๆอนุชนเข้ามานมัสการพระเจ้ากว่า100คนทำให้เราต้องฝึกฝนในการที่เราจะรับใช้พระเจ้าดูแลคนดูแลเด็กๆทำให้ชีวิตกับพระเจ้าเดินมาเติบโตมาไกลมากๆครับในขณะที่งานรับใช้พระเจ้าเกิดผลมากนะครับงานส่วนตัวก็ไปได้ด้วยดีครับ งานที่ผมนำสินค้าจากประเทศจีนเข้ามาขายนั้นมีรายได้มากมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยครับทำให้ผมมีความคิดที่จะซื้อบ้านหลังใหม่เพื่อให้เข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้นใกล้ถ่ายกับพระเจ้าว่าถ้าพระเจ้านำถ้าพระเจ้าเปิดทางก็ขอให้ขายบ้านหลังเก่าให้ได้ก่อนและเราจึงจะไปซื้อบ้านหลังใหม่แต่ผ่านมา1เดือนก็แล้ว2เดือนก็แล้ว3เดือน4เดือนก็แล้วครับยังขายไม่ได้ผมจึงตัดสินใจพูดกับพระเจ้าด้วยตัวเองว่าพระเจ้าผมไม่รอแล้วนะผมอยากไปซื้อบ้านหลังใหม่แล้วและยังบอกกับเปิ้ลด้วยว่าต่อให้รายได้เราเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเราก็ยังสามารถผ่อนไหวนี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตที่กำลังจะตามมาครับ หลังจากนั้นผมตัดสินใจที่ซื้อบ้านหลังใหม่ครับโดยที่ไม่รอให้บ้านหลังเก่าขายได้ซึ่งบ้านหลังใหม่นี้ก็เป็นสัญญาณแรกที่พระเจ้าก็เตือนผมแล้วว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะว่าบ้านหลังใหม่มีปัญหาเกิดขึ้นพอสมควรครับ แต่ก็ไม่มากพอที่ เราจะสามารถเปลี่ยนหรือคืนเงินได้สุดท้ายก็ขอบคุณพระเจ้าเมื่อผมอธิษฐานพระเจ้าพระเจ้าก็ ช่วยเหลือทำให้ได้เงินดาว เต็มจำนวนคืนกลับมาแต่ผมเองก็ยังไม่หยุดแค่นั้นครับก็ยังมีความพยายามต่อไปที่จะซื้อบ้านหลังใหม่ให้ได้แม้หลังเก่าจะยังขายไม่ได้ก็ตามสุดท้ายผมสามารถซื้อบ้านหลังใหม่ได้ครับยังบอกด้วยว่าโอ้พระเจ้าอวยพรแน่เลยพระเจ้านำละซื้อบ้านหลังใหม่ได้แต่หลังจากนั้นเมื่อผมซื้อบ้านหลังใหม่ได้ครับรายได้ที่เคยมีมากกับเหลือเพียงแค่ 10% เนื่องจากสินค้าไม่สามารถเข้ามาได้ไม่มีสินค้าขายเป็นเวลากว่า1ปีครับซึ่งตอนนั้นทำให้ในบ้านเนี่ยขาดสภาพคล่องเป็นอย่างมากและในเวลานั้นผมเองก็ได้มีลูกคนที่2ก็คือน้องปันปันผมไม่มีเงินแม้กระทั่งที่จะจ่ายค่าคลอดให้กับน้องปันปันในโรงพยาบาลเอกชนได้จึงต้องทำเรื่องย้ายจากโรงพยาบาลเอกชนไปที่โรงพยาบาลรัฐบาล ขอบคุณพระเจ้าครับที่มีพี่น้องที่ยื่นมือเข้ามาช่วย บางคนหาคุณหมอให้ บางคนหาห้องพักให้ทำให้เราสามารถที่จะมีห้องพักฟื้นหลังจากคลอดที่โรงพยาบาลรัฐบาลได้และเมื่อน้องปันปันได้คลอดออกมาขอบคุณพระเจ้าผมเองก็ไม่มีรายได้มากเพียงพอที่จะดูแลค่าคลอดมีพี่น้องท่านหนึ่งที่เขาเองก็ไม่มีงานเป็นระยะเวลาเป็นกว่า1ปีเช่นกัน แต่เมื่อเขาได้งานชิ้นแรกเขาถามพระเจ้าว่าพระเจ้าผมอยากจะถวายผลแรกนี้ให้กับพระองค์จะทำอะไรดีพระเจ้าให้พี่น้องท่านนั้นได้เห็นหน้าผมได้นึกถึงผม เขาจึงได้นำเงินทั้งก้อนนั้นเป็นก้อนแรกที่เขาได้เอามาให้ผม ซึ่งเงินก้อนนั้นเป็นจำนวนเท่ากับค่าคลอดที่จะต้องจ่ายให้น้องปันปันที่โรงพยาบาลรัฐบาลพอดีเลยครับ และเมื่อน้องปันปันได้คลอดออกมาเป็นเวลา 27 วัน น้องปันปันได้มีโอกาสมีอาการติดเชื้อ RSV ซึ่ง RSV คือโรคที่เป็นโรคทางเดินหายใจคล้ายๆกับโควิดนะครับ แต่ว่าจะหนักกว่าสำหรับเด็กๆ น้องปันปันต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ในห้อง ICU กว่า 1 สัปดาห์ และในวันรุ่งขึ้นมีพี่น้องน้องๆในกลุ่มอนุชนกว่า 30 คนได้มาร่วมกันอธิษฐาน ขอพรให้น้องปันปันได้หายที่หน้าห้อง ICU ร่วมกันทำให้ผมเห็นถึงหัวใจ เห็นถึงความรักที่พี่น้องทุกๆคนมีให้กับครอบครัวของเราครับ หลังจากที่น้องปันปันหาย คุณหมอก็ได้บอกว่าเนื่องจากปอดของน้องถูกทำลายไปมาก ทำให้อนาคตข้างหน้าเมื่อน้องเติบโตขึ้น น้องจะต้องเป็นโรคหอบหืดอย่างแน่นอน ขอบคุณพระเจ้าครับ ด้วยแรงอธิษฐานด้วยคำอธิษฐานจากทุกๆคนทำให้ปัจจุบันนี้น้องปันปันก็เติบโตแข็งแรงดีครับ เป็นเด็กที่ร่าเริงแล้วก็มีร่างกายที่แข็งแรงครับ จากวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นทำให้ผมไม่มีรายได้มากพอที่จะจ่ายทั้งบ้านหลังเก่าและบ้านหลังใหม่ได้ จึงต้องขายทั้งบ้านทั้งสองหลังนั้นออกไปครับ ขอบคุณพระเจ้าที่มีพี่น้องท่านหนึ่ง เข้ามาช่วยเหลือซื้อบ้านหลังเก่าไป และมากยิ่งกว่านั้น พี่น้องท่านนั้นยังให้คอนโดผมที่จะไปอยู่ เพื่อที่จะทำให้บ้านหลังใหม่นั้นดูโล่งและดูสะอาดที่จะทำให้ขายได้ง่ายขึ้น แต่ก็ยังขายไม่ได้อยู่ดีครับ จนสุดท้ายขอบคุณพระเจ้า หลังจากนั้นมีคนเข้ามาเช่าครับทำให้เรามีรายจ่ายที่น้อยลงครับ ตอนนั้นเปิ้ลต้องกลับไปทำงานประจำเพื่อจะให้มีรายได้เข้ามาสู่ครอบครัว ผมเองก็ต้องดูแลลูกมากยิ่งขึ้นครับ ต้องไปส่งน้องเปาเปาที่โรงเรียน แล้วก็ต้องพาน้องปันปันที่มีอายุ 1 ปีกระเตงติดรถไปด้วยในการส่งของตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดลูกมากยิ่งขึ้น ได้มีเวลาให้กับเขามากยิ่งขึ้น ได้มีการใช้ชีวิตด้วยกันมากขึ้นทำให้เราสนิทกันมากครับ ในวิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ผมมีพี่น้องที่อยู่รอบข้างที่คอยให้กำลังใจ ผมมีพี่เลี้ยงที่คอยหนุนใจผมดูแลผมทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ สนับสนุนให้ผมยังมีโอกาสที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไป ผมได้เข้าสู่ทีมนมัสการ ได้เป็นผู้นำนมัสการ ได้มีโอกาสได้เทศนาในกลุ่มน้องๆอนุชน แล้วก็ได้ดูแลน้องๆทำให้น้องๆอนุชนในช่วงเวลานั้นเกิดผลมากและขอบคุณพระเจ้ามากที่สุดนั่นคือ น้องๆกลุ่มนั้นในเวลานี้พวกเขาแต่ละคนได้เติบโต เป็นผู้นำในคริสตจักร เป็นผู้ที่ดูแลรับใช้พระเจ้าอย่างเข้มแข็งจนถึงทุกวันนี้ครับ ส่วนเรื่องครอบครัวขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ทรงอวยพรทำให้เวลานี้ผมมีลูกคนที่ 3 เพิ่มขึ้นอีก1คนเป็นลูกชายครับ ชื่อน้องปังปังตอนนี้มีอายุ 1 ปีแล้วครับ และทั้ง 3 คนนั้นล้วนเป็นของขวัญที่มาจากพระเจ้า เพราะว่าทั้ง 3 คนนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าตอบผมอย่างเฉพาะเจาะจงจริง ๆ ในทุกๆ ครั้งที่ผมมีลูกครับ และนี่ก็คือครอบครัวของผมนะครับ ก็จะมีภรรยานะครับ คุณเปิ้ลนะครับ แล้วก็ลูกสาวคนโตครับ น้องเปาเปา คนที่สองครับ น้องปันปัน และก็สุดท้องนะครับ ลูกชายน้องปังปัง
ดีใจค่ะที่ได้มาเป็นลูกป๊าป๊าค่ะ เพราะว่าป๊าป๊า ทำทุกอย่างเพื่อหนูให้มีความสุข
เวลามีวิกฤตใหญ่เกิดขึ้นในบ้านนะคะก็เป็นธรรมดาที่เราในฐานะภรรยาเราก็ได้ให้กำลังใจด้วยการพูดใน แง่บวกแล้วก็อธิษฐานเผื่อกันและกันอยู่เสมอนะคะแม้ว่าข้างในใจเราก็รับรู้ได้ว่าเราจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้โดยพระคุณพระเจ้านะคะแต่ว่า เราก็ต้องทำในส่วนของเราให้ดีที่สุดด้วยอะค่ะแล้วก็พยายามสร้างบรรยากาศในบ้านให้ไม่เกิดความตึงเครียดแล้วก็ พยายามให้ลูกๆนั้นเขาได้ดูแลตัวเองให้เข้มแข็งขึ้นมาในท่ามกลางปัญหาให้ได้อะค่ะ
ขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงเปลี่ยนผมจากคนที่ขี้อาย จากคนที่พูดไม่เก่ง จากคนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่อง ให้มีโอกาสได้เป็นอุปกรณ์ที่พระเจ้าจะใช้การได้ จากคนที่ รับใช้หรือทำอะไรไปโดยที่ไม่รู้ว่าการรับใช้คืออะไร รับใช้ไปทำไม ผมเห็นพระเจ้าผ่านพี่น้องทุกๆคน ทุกๆคนที่ช่วยเหลือผมให้ผมสามารถจะผ่านวิกฤตนั้นไปได้ทำให้ผมอยากจะดูแลพี่น้องได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้ ที่ชื่อว่ากิจการให้ผมมีโอกาสได้สนับสนุนผู้นำได้ใช้ชีวิตกับพี่น้องทุกๆคน ผมจึงเข้าใจคำตอบแล้วว่าทำไมผมจึงอยากรับใช้พระเจ้า สุดท้ายผมมีข้อคัมภีร์หนุนใจพี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านที่รักทั้งหลายขอให้เรารักกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็เกิดจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ถ้าใครกล่าวว่าข้าพเจ้ารักพระเจ้า แต่ใจยังเกลียดชังพี่น้องของตน เขาเป็นคนมุสา เพราะว่าผู้ที่ไม่รักพี่น้องของตนที่มองเห็นแล้ว จะรักพระเจ้าที่มองไม่เห็นไม่ได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
กิจการกล้าหาญเข้มแข็ง
กล้าหาญเข้มแข็ง
ในพระคริสต์
ในพระคริสต์เย
เย้
้